ก็จะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีอีกช่องทางหนึ่งก็คือการ โดเนท นะครับ ผมจะแปะรูปไว้นะครับ แล้วก็จะมีลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆที่อยากช่วยสนับสนุนให้ช่องได้อยู่ด้วยกันไปนานก็ไปสนับสนุนได้นะครับ แต่แค่ดูโฆษณาผมก็ขอบพระคุณมากๆแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับ One, two, three, four.
วันนี้มันจะมีอยู่จริงไหม วันที่เธอเปิดใจพูดคำว่ารัก ไม่รู้ว่าฉันทำผิดมากไหม ให้เพลงต่อไปพูดว่าไม่เคยรัก ฉันอาจยังคิดไม่พอไม่รอ ไม่ทบทวนความจริงข้างใน เหมือนทำโอกาสดีๆหายไป เมื่อคิดดีๆก็ได้รู้ที่ฉันทำไปไม่ถูกซะแล้ว ฉันเสียใจ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน เผลอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้นเพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ โอ้ ชาดา ไม่รู้ฉันมีโอกาสไหม ถ้าเธอยังถอดใจให้โอกาสฉัน ช่วยบอกรักกันสักครั้ง จะไม่ทำให้ผิดหวังไม่ เป็นอย่างวันนั้น ฉันอาจยังคิดไม่พอไม่รอ ไม่ทบทวนความจริงข้างใน ฉันทำโอกาสดีๆหายไป เมื่อคิดดีๆก็ได้รู้ที่ฉันทำไปไม่ถูกซะแล้ว ฉันเสียใจ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน เผลอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้นเพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ เพราะรักมันเล่นกลหลอกใจ ก็เลยมีอะไรที่แอบที่ซ่อนอยู่ และที่ฉันพูดว่าไม่ได้รัก ก็แค่ใจมันยังไม่รู้ ฉันเพิ่งรู้รักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน เผลอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้นเพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักเธอ ฉันเพิ่งรู้เมื่อได้ค้นหัวใจ มีเธออยู่แล้วมาตั้งนาน เผลอคิดถึงเธอทุกที อารมณ์ดีเมื่อเธอยิ้มให้กัน เพราะเธอเท่านั้นเพิ่งรู้ว่าฉันรักเธอ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ อ่าสำหรับคอร์ดชิ้นในเพลงนี้ก็แสนจะง่ายนะครับผม ขอแล้วครับ D ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ B minor ครับ ตุงตุงตุง ในคลิปสอนผมใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ แต่เพื่อนสามารถ up level นะครับเป็นแบบสี่นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่ว่าแบบสามนิ้วก็ไม่ได้ผิดนะครับ แล้วก็เพราะด้วยนะครับ เก่งแล้วค่อย up level ขึ้นนะครับผม จับแบบสามนิ้วก่อนก็ได้นะครับ คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับ ตุงตุง คอร์ดไปครับ C ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ G ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ F major เซเว่น ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ D minor ครับ ตุงตุงตุง คอร์ดไปครับ A ครับ ตุงตุงตุง อ่าแล้วก็คอร์ดต่อไปนะครับคอร์ดนี้ไม่ค่อยได้สอนนะครับจะเป็นคอร์ด B flat แบบง่ายนะครับผมอ่าเพื่อนก็จำง่ายๆนะครับก็คือจับเหมือน A เลยครับผม แต่ว่าก็อ่าเพื่อนก็จำง่ายๆนะครับก็คือจับเหมือน A เลยนะครับ แต่ว่าขยับมาที่ช่องที่สาม อ่าจำง่ายๆแบบนี้นะครับ B flat จับเหมือน A เลยนะครับ แต่ว่าขยับมาที่ช่องที่สาม แค่นี้นะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งคอร์ดนะครับที่ไม่ค่อยได้สอนนะครับคือคอร์ด D major เซเว่นนะครับก็ใช้วิธีการจำง่ายๆแบบนี้นะครับก็คือจับเหมือน A เลยครับแต่ว่าขยับทุกนิ้วลงไปหนึ่งสายนะครับอีกรอบนะครับ D major เซเว่นนะครับก็คือจับเหมือน A เลยนะครับแต่ว่าขยับลงไปหนึ่งสายทุกนิ้วนะครับ อ่าโอเคนะครับผมอ่าเราจะใช้นะครับ D major เซเว่นนะครับแทนคอร์ด F sharp minor นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับกด F sharp minor ได้ก็กด F sharp minor นะครับ ก็ลองดูนะครับผมแต่ว่า D major เซเว่นก็ใช้แทนได้นะครับมีโน้ตที่ใกล้เคียงแล้วก็เพราะด้วยนะครับผม เอาวิธีการดีดที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดเล่นลงขึ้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 นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับทั้งเพลงเลยนะครับทั้งเพลงเลยหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงขึ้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 นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับผมจะบอกวิธีการเล่นจังหวะการเล่นแบบละเอียดนะครับว่าเล่นยังไงนะครับผมสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็อาจจะลด speed นะครับเป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับฝึกช้าๆตามผมให้ทันก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม trick ง่ายๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับก็คือเล่นอย่างมีความสุขนะครับห้ามท้อห้ามเครียดนะครับแต่ต้องฝึกบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอนผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้ครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยครับไปเลยครับไปเลยฮึบ one two three four ลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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 ลง ลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง ลองขึ้นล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 ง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 ลอง ขึ้นลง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 ลงขึ้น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 ลงลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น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 ลง ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม